สวัสดีครับ สวัสดีวันออกพรรษานะครับวันออกพรรษาพรุ่งนี้เข้าพรรษาแล้วนะสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผม ใครที่ไปทำบุญกลับมาแล้วก็มานั่งชมได้นะจ๊ะวันนี้อ่ะ สวัสดีแม่ค้าครับผม
<laughs> สวัสดีคะ
สวัสดีครับดำมืดอีก่แล้วนะครับผม
จำมืออีกแล้วเหรอ
<laughs> มากับโอ้โหเสื้อเด่นมาเลยโอเค
อืมเสื้อขาว
สวัสดีนะครับวันเข้าพรรษานะ
พันหนึ่งละอืม
วันนี้วันอาสาหะพรุ่งนี้เข้าพรรษานะครับ
พรุ่งนี้เข้าพรรษา
ไปทำบุญแล้วก็มานั่งดูส่วนพระรักอยุธยาได้นะครับอ่ะ
อืมอ่ะ
วันนี้ อี พี ที่หกสิบสอง
อ่ะ
หกสิบสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะกด
กด อ่า
กดกระดิ่งกดอะไรทุกอย่างเลยนะครับผมก็ช่องทางกันติดต่อเลยครับมา
อ่า อ่า เฟซบุ๊กภาษาไทยนะคะ สุธิดาแก้ววิชิตนะ เบอร์โทร
เบอร์
ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ
อือฮึ
สามารถ add ไลน์มาได้โทรมาได้เลยนะพี่นะ
ครับผมยังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ
ปลายทางนะคะ
คลิปนี้ คิดว่าน่าจะส่งวันอังคารให้เลยนะพี่
เออหนูขอส่งวันอังคารให้เลยนะ
อ่าเพราะพรุ่งนี้หนูต้องไปขายของที่หลวงปู่ทวดนะครับผมวันจันทร์เกรงว่าจะไม่ทัน
อืม มันครึ่งวันเอง
นะ อืมหนูขอเป็นวันอังคารเลยนะ
เออหนูขอเลื่อนเป็นวันอังคารเลย
เลื่อนเป็นวันอังคารเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้ไปขายของก็ไปแต่เช้าเลย
อืม
นะครับอ่ะวันนี้จะขึ้นให้ดูโชคนะฮะโชควันนี้สวยมาก
โชคไซส์แม่พันธุ์ เอาไปตั้งแม่เออขึ้นโชคให้ก่อน
โชคดีมีชัย ใครได้ไป
โชคดีมีชัย
เอามา
เอาไปตั้งแม่นะพี่
อ่าอ่ะเริ่มกันเลยนะ
มีฝักแล้วด้วย
อ่ะเริ่มกันเลย
ไม้ไม้ตั้งแม่ทางนั้น
นะครับผมอ่ะ
อ่าทางไหนกัน
กระถางหน้าสิบสองไร่ตรงนี้ไปเลยครับ
อ่า
กระถางหน้าสิบสิบสองสิบสิบสองนิ้วนะครับผม
อันนี้ไม้ไม้มันโดนแดด มันออกเป็นสี สี สีเขาเรียกอะไรนะ ทองแดงอะ
อ่าสีทองอ่ะสีสีทองแดงครับ
สีทองแดงนะพี่ ใบกลม มีติดดอก อันนี้ไซส์ตั้งแม่นะพี่ ไซส์ตั้งแม่
แม่แท้ๆเลยนะครับเนี่ย
แม่แท้ๆเลยเนี่ยพี่ มันมีมันมีฝักอะไรนะคะ
หนูให้ดูนะ
เป็นไม้แบบนี้นะ อ่ะดูให้ดูดิ ใหญ่นะ ไม้อยู่ในกระถางหน้าสิบ
เดี๋ยวดูดูลายก่อนนะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมเลยนะครับ
สิบหรือสิบสอง
ประมาณสิบสิบเอ็ดสิบสองนะสิบเนี่ยแหละ หนูก็ไม่แน่ใจไม่แม่นกระถาง
ไอแม่นกระถางนี่นะพี่
ประมาณสิบอ่ะสิบละกันสิบสองอ่ะ
ประมาณสิบสิบสอง
สิบสองสิบสองอนุสิบเอออนุเล็กกว่านี้ อนุสิบเออสิบสอง
อันนี้สิบสอง
หมายอยู่หน้ากระถางสิบสองนะนี่
หน้าสิบสอง ไม้ ไม้ตั้งแม่นะพี่ตีว่าเหมือนเป็นไม้ตั้งแม่เลยแหละ
อือฮึ
เพราะว่าน้องติดฝักติดดอกให้เรียบร้อยแล้ว
อือฮึ อ่าครับกระถางนี้เท่าไหร่ครับผม
อันนี้ กระถางนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ ส่งให้ฟรีนะ
ส่งฟรีนะครับ มันออกดำๆทองแดงนะครับผม
อ่าเป็นสีออกทองแดง หนูพูดไม่ถูกสีสนิม
อือฮึ อืมสนิมสนิมอ่ะ
ใบออกกลมๆ หน้าใบกว้างค่ะ
กระถางนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับผม
อ่าหนึ่งพันสองร้อยบาทส่งฟรีนะ
ใหญ่ๆเลยนะ
สวยนะ แต่ใส่เสื้อขาวให้พี่ได้เห็นต้นไม้ชัด
ได้เด่นๆนี่อ่ะไล่กันมาต่อนะครับผม
ๆมากระถางที่สองค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นสี สีม่วง ลายเป็นลายฉลับนะพี่ อันนี้เป็นลายฉลับนะคะไม้ลายฉลับนะ
นี่นะฮะ นี่นะครับสีม่วงนี่นะ
อันนี้อันนี้ใบนี้ใบนี้ นี่นะคะ เป็นสีม่วง เป็นไม้ฉลับสามด่างสามสี่นะไม้
นี่ใบใหม่ล่าสุด
นี่นะพี่
ใหญ่ไหมคะถือไม่มิดเลยใบแข็งมากนะครับใบชุดนี้แข็งทุกใบเลย
อันนี้เป็นใบแข็งเป็นใบไม้ใบแข็งหมดนะพี่
อ่า
อันนี้หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ
ส่งฟรีครับกระถางหน้าเดียวกันสิบสองนิ้วนะ
ส่งฟรีอืม
ใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ
อันเนี้ยพี่พี่ลองคิดในหัวเลยว่าอยากได้โชคสีไหนเอาไปผสมกันได้เลย เพราะว่ามันติดฝักหมดแล้ว นี่นะคะ กระถางที่สองหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะ
อย่าไล่สเต็ปไปนะครับผม
อันนี้เป็นด่างฉลับ
อ่ากระถางที่สามก็หนึ่งพันสี่ร้อย
อันนี้ก็นี่นะพี่ไม้มันติดดอกแบบนี้เลยนะ
อืม
เนี่ย
ติดฝักมาเรียบร้อยนะครับนี่นะนี่ก็ม่วงเหมือนกันนะ
นี่นะคะ นี่ก็ละม่วงเหมือนกันค่ะ
สีออกเดียวกันหมดนะครับสีออกเดียวกันหมดนะ
ลายฉลับ นี่นี่เขาบอกให้ดูกาบกาบดอกโอ้ยนี่อ่ะเขาเนี้ย มันมีน้ำแล้วพี่ อันเนี้ยพร้อมผสมเราก็เอาเอาเป็นที่เป็นผงผงอะรูดน้ำออกก่อน
นี่นะหนูให้ดูใบนะ
แล้วเอาเอาที่เป็นผงผงผสม ใบแข็งนะคะ
แข็งมากโชคนี้
นี่นะอันนี้ผสมได้แล้วนะพี่ อันนี้กระถางที่สามค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทส่งฟรีค่ะ
อ่า สี่ร้อยบาท
นี่นะ โห ใหญ่
หนักมาก
ใหญ่มาก
หนักด้วย
ใหญ่มากและหนักมากนะพี่พี่
อันนี้กระถางที่สี่จะย่อมมานิดนึง
อันนี้ไซส์ compact บอกก่อนเลย อันนี้เป็นไม้ compact นะคะ
แต่ว่าลาย
โห
จี๊ดสุดๆฝักติดแล้วด้วย
เป็น นี่ ไม้ติดดอกนะพี่
อืม
อันนี้สวยนะ นี่ใครชอบ นี่เป็นลายแบบนี้ นี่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 สวยนะ
อืม
อันนี้เป็น compact จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะตรงเนี้ย
อันนี้เป็นคอมแพคนะครับผม
อันนี้หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ กระถางหน้าเท่ากันหมดนะพี่
สิบสองนะฮะ
อันนี้กระถางที่สี่ อันนี้หนึ่งพันหกร้อยบาทส่งฟรีค่ะ นี่นะ ใครชอบนะด่างทุกใบนะพี่ไม้อะ ไม้ด่างทุกใบนะอ่ะกระถางสุดท้าย อันนี้ออกเป็นสี สีสนิมนั่นแหละ สีสนิมทองทองนั่นแหละเนี่ยไซส์แม่พันธุ์นะ ไซส์แม่พันธุ์ของจริง
ดูความใหญ่ หนูต้องถอยหลังมา
อันเนี้ยนะพี่ อันเนี้ย เนี่ย ที่ที่ที่น้องเคยบอกว่า จะดูว่าถ้าผสมแล้วลูกออกมาสีอะไรให้ดูกาบดอกเขานะพี่เนี่ยดูนะ อันนี้ออกเป็นม่วงๆแดงๆเลยนะ
อือฮึนี่นะครับ
ให้ดูกาบดอกนะพี่
นี่นะหนูดูให้ดูใบด้วยนะ
ดูใบนี่ใบใหม่ล่าสุดนะคะ เข้าสีแบบนี้เนี่ย อันนี้ไซส์แม่
นี่ก็ชมพูเลยนะครับม่วง
ม่วงม่วงม่วงทองแดง
นี่ก็ใหญ่เหลือเกิน
นี่นะคะ อันนี้เท่าไหร่วะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
อันนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะคะ เอาไปตั้งใส่กระถางหน้าแบบหน้าใหญ่ๆนะสวยเลยเนี่ยไปประดับบ้านอะ
ใช่เพราะว่าใหญ่มาก
สวยเลยพี่ ใหญ่มากแล้วสีสีเป็นออกทองแดงสวยๆ
อ่าแล้วก็ไปดูลูกทับทิมยังอยู่นะครับต้นเดิมเรายังให้อยู่ ลูกทับทิมนะยังอยู่นะ
ยังอยู่นะคะ
อ่ะยังอยู่นะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะสำหรับลูกทับทิมต้นนี้
หนึ่งพันห้าร้อยบาทส่งฟรีนะ
นะครับผม สวยนะใบใบนี้ออกล่าสุดเดี๋ยวจะแทงอีกแล้ว
อืมแทงเร็ว
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับผม
มันออกชมพูส้มๆ
อืม หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมแล้วก็เหลืออ่ะ
ออกชมพูส้มๆ
ขึ้นขึ้น
ขึ้นนี่ก่อนเลยเหรอ
หน้าวัวให้หมดเลยตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวยังอยู่นะ
แล้วส่วนหนูยังอยู่นะ หาเจ้าของไม่เจอ
หาเจ้าของไม่เจอใครเป็นเจ้าของมาเอาไปท
อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
ี อ่าเจ้าสัวครับผม
มาหลังเจ้าสัวไม่ด่างเด้
ไม่ด่างนะ
อ
แล้วก็
อันนี้เงินหนาน่ารัก
เงินหนา
เงินหนาไม่ด่างพี่เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทไปกับต้นอื่นนะจ๊ะ แล้วก็งานคู่
บอกพี่เขาเหมาโชคไว้หมดเลย
งานคู่นะครับ
งานคู่อ่ะเป็นดำแดงนะพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะสองกระถาง
อันนี้ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ
โอเค อ่ะ ไปเริ่มตรงนู้นกันใหม่เลยครับผม แล้วเดี๋ยวมาถึงไก่ดาวเท่ามันนี้
ไปเริ่มไหน
นู่น
เริ่มนู่น ไปเริ่มนู่นเลยใช่ไหม
อือฮะ นี่ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะจ๊ะ
เออวันนี้เอาปาก
บุตรกับจานป่าด่างมาให้นะ
อ่าเขาเรียกประกายทองป่า
ประกายทองป่านะครับผม อ่ะ
ทองป่า
เราแน่นอนจ้ะ
เราแน่นอน เรา
อ่ะยังอยู่
เราดูกันนี่อ่ะ
เหลาหลือ <laughs> พี่บอกเหลาหลืออีกแล้ว
เรา เราเลยจริงพวกมึงเออ
เมื่อวันก่อนก็มาวันนี้มาอีกแล้ว เอา
อ่ะ อี พี มาเบิลค่ะเอาสองร้อยแปดสิบบาทพอ
อ่าส่งฟรีนะ
คิดหลักแล้วสองอ่าสองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีค่ะ
อ่าฮะ
อี พี มาเบิล
อ่ะ คู่นี้ คู่นี้วันนี้แม่ค้าให้วันออกพรรษา
ให้ให้ไปเลย วันออกพรรษา
ไอ้วันเข้าพรรษา
ได้เลย
ยังไม่ทันเข้าจะออกแล้ว
ได้รวยๆกันทุกคนค่ะพี่ๆจ๋า
อ่ะ คู่นี้ ห้าร้อยบาทส่งฟรี
อ่ะ
เยลโล่สตาร์กับรวยซับมาเบิล
รวยซับ มาเบิลค่ะสองกระถางห้าร้อยบาทส่งฟรีนะ
อ่า ส่งฟรีนะครับ อันนี้นะ ห้าร้อยบาทส่งฟรีครับผม
มีคู่เดียวนะพี่
มีคู่เดียวนะ
อันนี้อันนี้ช้างอยู่
ช้าง
ช้างขายอะไร
ช้างเหลือง สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
อ่ะ คู่หนึ่งมีอยู่หนึ่งคู่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะช้างเหลือง
อือฮึ ช้างมินิ ครับผม
ช้างมินิ
อาคูมินาตางอยู่นะ
ต้นนี้ขึ้นอีกรอบสองร้อยบาทพี่เอาร้อยแปดสิบพอเพื่อจะไป
เขียวมืดปี ไปกับต้นอื่น
อ่าเศรษฐีหมื่นปีค่ะ
ไปกับต้นอื่นนะครับ
เป็นไม้อวบน้ำนะนี่นะ
อืม
ต้องบอกก่อนเป็นไม้อวบน้ำนะพี่พวกตระกูลแคนตัส
อือฮึ
ร้อยแปดสิบบาท
อาคูมินาตา
อาครูขายยังไงเหลือวางต้นนี้ต้นนี้สี่ร้อยบาทค่ะ
เหมือนเดิม สี่ร้อยนะหลอดใหม่มาแล้วนะสวยด้วยนะ
รอยใหม่มาแล้วรอยใหม่สวยนะเนี่ย อ่ะ สี่ร้อยบาทมีอยู่หนึ่งกระถางนะพี่มีอยู่หนึ่งกระถางนะคะ
เนี่ย อ่า
แล้วก็มี
ห้าร้อย
ห้าร้อยกระถางที่หนึ่งโห
ที่หนึ่ง หลอดใหม่สวยมากใบใหม่ก็สวยใหญ่แล้วด้วย
สวยแล้วนะพี่ห้าร้อยเนี่ยใหญ่อะเนี่ย
โหใหญ่แล้วนะ นี่นะ
น่าตัดมาก
น่าตัดมากเลยนะ ใหญ่แล้วนะ
เอาไปต่อหลักได้เลยพี่
ตอนหลักเลยเท่าแล้วนะจ๊ะ เกาะเรียบร้อยแล้วนะ
เลยแล้วเนี่ยอันนี้ห้าร้อยบาทกระถางที่หนึ่ง
ห้าร้อยบาทกระถางที่หนึ่งนะ อ่ะ
ยังให้ห้าร้อยแต่สวยนะ ความสวยเขามากกว่าเดิมแต่ราคาเท่าเดิมนะพี่ อันนี้ห้าร้อยกระถางที่สองค่ะ
กระถางที่สอง หลอดใหม่ก็สวยนะ
นี่ ใครชอบ
อาคูมินาต้าด่างขาวครับผม อ่า มาต่อที่ ลาฟิโด
ลาฟิโดรอดใหม่มาเร็วมาก ลาฟิโดฟอร่าด่างมาเบิล
โอ้หลอดใหม่มา เมื่อวันก่อนขึ้นยังไม่มีหลอดเลย
นี่ดูรากนี่รากเกาะรากแล้ว
ลาเกาะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ไวเหลือเกินเธออันนี้อะไร
เก้าร้อยห้าสิบบาท
อ่ะ ลาฟิโดฟอร่าฟอร์มีรูนะพี่นะเก้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีนะครับ ฟอร์มีรูนี่พอจะหายากนิดนึงนะครับ
เราจะหายากเดี๋ยวมันเลื้อยขึ้นไปสุดหลักเนี่ยใบมันจะใหญ่ขึ้นอีกนะพี่แล้วรู
ใหญ่และรูใหญ่นี่เยอะพี่
รูมันจะใหญ่ลาฟิโดฟอร่าเนี่ย เราของเรายังอยู่เราจะเปลี่ยนกระถางให้เขาไม่กล้าเปลี่ยน
โปโตลาด่างขาว
อ่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทส่งฟรีค่ะโปโตล่าด่างขาว มันท้องตรงๆเลยนะพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทส่งฟรีค่ะ เธอไปอยู่กับช้างจะได้โตไวๆ
มาอยู่ที่ประกายดาวนะครับ
ปากกายดาว
มีสองคู่วันนี้
สองคู่อ่ะ
ราคาเดิมนะครับผม
คู่ที่หนึ่งอะไรนะ
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
อ่ะ คู่ที่หนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะประกายดาวนะ
อือฮึ อ่า
มีสองคู่
คู่ที่สอง
คู่ที่สอง
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ
อืม และก็มาอยู่ที่แม่ประกายดาว
แม่ประกายดาวเมื่อกี้ลูกนะอันนี้แม่นะ
อันนี้ อ่ะ
อันนี้กระถางหน้าอะไรสิบ
สิบนิ้วสิบสองเท่ากัน
สิบสองเท่าเท่ากับโชค อ่ะ
อ่ะพี่ดูก่อนนะ
อ่ะดูดู
ความยิ่งใหญ่อลังการ
ไม่ยากนับให้เลยนะไม่ไม่ต่ำกว่าห้าต้นนะพี่
งานสร้าง
ไม่ต่ำกว่าห้าต้นนะคะ
อันนี้กระถางที่หนึ่ง
ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
กระถางที่หนึ่ง
แม่ดูข้างๆหน่อยดูข้างๆหน่อย
ฮะ
พลิกพลิกข้างๆหน่อยอ่าแนวตั้ง แนวตั้งให้ดูความสูงนั่นแหละโอ้โห
ยังไง <laughs> พลิกข้างๆพลิกยังไงวะพลิกข้างๆ
นั่นแหละพลิกข้างๆแต่นี่นี่นี่กระถางที่หนึ่งให้ดูอะไร
อย่าโฟกัสเยอะ เดี๋ยวทางที่สองไม่ไป
อ่ะกระถางที่สองไม่ไป ถางที่หนึ่ง ถางที่สองใหญ่ไม่แพ้กัน
ใหญ่ไม่แพ้กันพี่อ่ะ
ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับดูความใหญ่นะ
อันนี้กระถางที่สองนะคะเอาไปตั้งไว้ มันอยู่ร่มลำไรอ่ะ
อยู่อืมตั้งไว้ในบ้านนะได้หน้าบ้านหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
ให้โดนแดด
ในบ้าน
ให้โดนแสงตอนเช้าก็พอนะครับผม
อ่า เดี๋ยวไป
กระถางนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะ
อ่ากระถางที่สองค่ะ อันนี้แม่ประกายดาวจ้ากระถางหน้าสิบสองค่ะนี่นะ
ใหญ่เลยนะ จะใหญ่เลยนะครับอ่า
ไปตั้งไว้ตามสำนักงานหรือนะคาเฟ่อะไรเงี้ยได้
อืมได้เลยนะครับ
นี่ก็จะเป็นพุ่มสวย
อ่ะ
มีสองกระถางนะพี่นะประกายดาว
ไปต่ออือ จันสำลิดวันนี้มีมาให้สองกระถาง
ด่างทุกต้น
สวยทุกต้น
อุ้ยด่างด้วยหนูหยิบหนูก็คัดพยายามนี่นะพี่
อ่ะ เนี่ยหนูคัดมาให้ด่างทุกต้นนะเสน่ห์จันสำลิด
ด่างนะเนี่ย ฟอร์มกองมันเช่นเคย
พร้อมกออ่ะแม่หยิบขึ้นมา
แต่ราคาเบาลง
ให้พี่ๆเขาดู
เบาลง
ดูนะครับเสน่ห์จันสำลิดหกร้อยบาทส่งฟรี
หกร้อยบาทส่งฟรีกระถางที่หนึ่งพี่ กระถางที่หนึ่งค่ะ
ใหญ่จริงโอ้โหพอ
หกร้อยบาทส่งฟรี
พอเห็นตรงนี้ใหญ่มาก
สวยมากอ่ะกระถางที่สอง สวยไม่แพ้กันเจ้า กระถางที่สอง
หกร้อยบาท ส่งฟรีครับผม
หกร้อยส่งฟรีนะพี่
อยู่ในกระถางหน้าแปดนิ้วนะจ๊ะ
อ่านี่ฟอร์มสวยๆเลยค่ะอ่ะ
เสน่ห์จันสำลิดด่างทุกทุกต้นนะหนูเอาด่างมาให้นะ
เปรียบ เปรียบเทียบกับตัวน้องนะใหญ่นะ
นี่เดี๋ยวหนูให้ดูด่างก่อนนะแล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบกับตัวแม่
แม่ค้าแม่ค้าก็ใหญ่แล้ว
แม่ แม่ก็ใหญ่นะ แม่ปอก็ใหญ่นะครับผมโอ้โห
อันนี้กระถางที่สองนะพี่ หกร้อยบาทนะ
ส่งฟรีครับผม
ตอนนี้จะสำเร็จมีสองกระถาง
อ่าแล้วก็
มันจะขึ้นไหมเนี่ย
มาดูไม่ไม่สวย
ของหนูยังอยู่เลย
อ่ะลองดู
เอาไว้ก่อน ยังอยู่นะพี่เขาเรียกอะไรนะหอมบ้าน
จันจันหอมบ้าน
หอมบ้านน้องขายสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ส่งฟรีนะ
หอมบ้านนะ
อ่าหอมบ้านนะครับ
มันหอมจริงๆนะพี่ลองเด็ดก้านดู
อืม ลมดีซะแล้ว
สองร้อยแปดสิบ
อ่ะ มาอยู่ที่ไม้ฟอกอากาศอันนี้ อยู่อยู่ในบ้านได้ฮะ
จัง เอออันนี้ไม่ค่อยไม่ไม่ต้องการน้ำเยอะพี่
ไม่ต้องการน้ำเยอะอยู่ในบ้านเขาเรียกจังด่างนะครับ
จังด่างเอาไว้ที่เขาประดับบ้านอ่ะ
อืมอยู่ในบ้านได้เลยใช่ไหมแม่
อยู่ในบ้านได้นี่จังด่างนะพี่
อืม
อ่ะกระถางที่หนึ่งค่ะเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะ
หน้าสิบนิ้ว กระถางสิบนิ้วเลยนะ
กระถางสิบนิ้วนะพี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ
หนักมาก
อ่านี่กระถางที่หนึ่งนะ
หนักมากกระถางที่หนึ่งครับผม
ไม้อยู่หน้าสิบนะพี่ อันนี้กระถางที่สองค่ะหูหนักจริงนะเนี่ยเพราะเขาใช้ดินดินในพวกเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
กระถางที่สองค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้ะพี่จังด่าง
จังด่างนะครับผม
ชอบต้นไหนนะแคปหน้าจอมาเลยนะมีสองกระถางนะ
ใช่มีสองกระถางนะครับจังนานๆจะได้มาสักทีจังไง
จัง
พอหายากหรอไปทางนู้นเลยแม่ ควักมรกต ยังอยู่ยังอยู่
อยู่นะพี่โอ้โหดูพวกนอนนั้น กิมมู
อ่ะกระถางนี้สามร้อยบาท
อันนี้ กระถางนี้สามร้อยบาท สูงประมาณสามสิบเซนนะ แดดเข้าเลยด่างทุกใบนะพี่
ด่างทุกใบนะครับ
เห็นงี้ด่างทุกใบนะ
แดดเข้าซะแล้ววันนี้
เห็นไหม
แดดไม่เป็นใจ
ออกเป็นสีเหลือง ออกเป็นสีนี่ เนี่ย green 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 on green
กินกินออนกีนนะ
ออกแนว green on green นะพี่
เหลืองๆนะครับ
หลังใบด่างเห็นไปแบบนี้นะนี่หลังใบด่างเยอะนะ นี่นะคะอันนี้สามร้อยบาทส่งฟรีกระถางที่หนึ่ง
อ่ะ อันนี้กระถางที่หนึ่ง อ่ะมี อ่ากระถางกวักมรกตมีสองกระถางแล้วมีโบราณถังหนึ่ง
อ่ะอันนี้ขึ้นขึ้นขึ้นมรกตก่อน
อ่ะ
อันนี้หกร้อยอันนี้สูงประมาณสี่สิบเซน
ครับผม สี่สิบถึงห้าสิบ
สี่สิบถึงห้าสิบเลย
นี่นะหนูให้ดูลายก่อนนะ
เอาแล้วหกร้อยพอพี่
ไม่ด่างตรงไหนเอาปากกามาวง
อืมด่างทุกใบนะ
ด่างทุกใบตัวเนี้ย
แล้วแต่คนชอบสีสวยด้วยนะ
สวยด้วย ใช่ใบใหญ่มาก
ราคาหกร้อยนะใบใหญ่ด้วยนะ
ใบใหญ่มากเลยนะพี่หกร้อยบาทส่งฟรีนะกระถางนี้
นี่ด่างดูก้านนี่ก้านชมพูแป๊ดเลยพี่
ก้าน ใบใหญ่มาก
ไม้มีรากมีหัวแล้วนะพี่ไม่ได้ไม้ตัดสดชำนะ
ใบอันนี้ใหญ่จริงนะพี่ต้นเนี้ยหกร้อยเนี่ย
ใบใหญ่ แล้วก็มีโบราณด่างขาว
อ่ะ อ่าสี่ร้อยห้าสิบบาทวันนี้สี่ร้อยพอ
อืมสี่ร้อยพอ
โบราณด่างขาวสี่ร้อยนะครับผม
โบราณด่างขาวด่างทุกกิ่งนะพี่ ก้านลาย
ด่างอย่างนี้เลยนะพี่
สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทนะไม้อยู่นะแปะไอ้นี่หนูยังอยู่เลยอะ
ดาบเทาจะแทงหน้า
สามร้อยห้าสิบ ไม้ฟอกอากาศนะโหโคตรหนักเลย
อ่าลิ้นมังกรดาบเทานะครับผม
อ่ะ สามร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีนะ
อ่า อ่ะ
มาที่
มาที่วันนี้ฟินาเล่เลยนะครับผม
เขาเรียกอะไรนะประกายท้องป่า
หามาให้ เสน่ห์จันทร์ประกายทองป่าแม่ต้องขยับไปข้างหลังหน่อยที่ล้มๆตรงจิมมี่นั่นเลย
เห็น
ไม่ใช่เดินมาที่
ฮะ
หยิบแล้วไปทางนู้น
อ๋อหยิบเลยไปทางโน้น
ทางนี้แดดเห็นไหมล่ะให้แดดเยอะ อ่ะ วันนี้พามาดูเสน่ห์ได้ได้ได้
นะ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ วันนี้พามาดู
อ่ะก็
อ่ะกระถางหน้าแปดนิ้วนะครับผม
ประกายทองป่านะอันนี้ต้องต้องบอกเป็นประกายทองป่าด่างนะ
อือฮึ อือฮึ
ประกายทองป่านี่นะพี่สวยแบบนี้เลยนะกระถางที่หนึ่งนะมีมาให้สองกระถางนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีกระถางที่หนึ่งนะ
อือฮึ
ประกายท้องป่า อ่ะสวยเลยนะนี่มี มีลายด่างๆแบบนี้ด้วย อันนี้กระถางที่สองค่ะ
กระถางที่หนึ่งมีลายด่างๆนะครับอ่าแม่เดินไปก่อนเดี๋ยว
เดินเดินตรงนี้ก่อนค่ะ
กระถางที่สอง
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะต้นใหญ่นะพี่
เสน่ห์จันทร์ประกายทองป่านะครับผม
ทองป่าค่ะ กระถางที่สองนะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีค่ะ
ฟอร์มใหญ่มาก
ฟอร์มใหญ่มาก แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรวะฟูมิน
ฟูมิน
ครับ
แป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ฟูมินนะครับผม
<laughs> นี่พี่เขาสีมิ้นเลยนะ
แม่ต้องไปข้างหลังอันนี้แดดลองนั่นแหละตรงนั้นยืนตรงนั้นจิมมี่ก็นอนฟังจริงๆ
อืม
เหมือนเดิม
เป็นไม้หน่อฮะ
แดดลงเหมือนเดิม
อ่าเมื่อกี้ก็สวยไม่สวยเหรอ
นี่ นี่นะครับมาตรงนี้
อันนี้กระถางที่หนึ่งนะเป็นฟูมินเป็น
อ่า
เป็นไม้หน่อ
อ่าไม้หน่อนะครับนี่หลอดใหม่มาแล้วนะหลอดใหม่มาแล้ว
อันนี้โตเร็วมากรอนใหม่มาแล้วนะคะอันนี้เป็นฟูมินอันนี้กระถางที่หนึ่งอันนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
อ่ะ เท่าไหร่ครับ ส่งฟรีนะจ๊ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะเป็นฟูมินนะพี่หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีกระถางที่หนึ่งค่ะ
อ่า อ่า
โตเร็วมาก แล้วมันก็จะเข้าเข้าสีส้มๆแบบนี้แหละ
นี่กระถาง
มันจะเป็นสีส้มๆใครจริงๆอ่ะ
ใช่
อันนี้กระถางที่สองค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะร้อนใหม่มาแล้ว
หลอดใหม่มาแล้วนะครับเหมือนกันนะ
ร้อนใหม่มาแล้วนะ
ฟูมิ้นเหมือนกันนะครับ
ฟูมิดเหมือนกันนะคะ
แต่อันนี้มันจะออกมีเหมือนมิ้นด่างนะครับ
อ่ะออกจะออกมีมี
อ่ะ
มีลายด่างหน่อย
เสน่ห์จันทร์เหมือนกันนะครับอ่ะกระถางที่สองหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
<laughs> เงียบทำไม
อืมเงียบทำไมแม่
มี มีสองกระถางนะพี่พันเจ็ดทั้ง
อ่า ทุกกระถางเนี่ยสี่กระถางเนี่ยพันเจ็ดราคาเท่ากันหมดนะครับผม
ปัก พันเจ็ด ราคาเท่ากันเพราะได้มาเท่ากันให้เท่ากัน
อ่า เลยให้เท่ากันหมดนะครับ
อ่ะเรามาฟิโล
อ่ะมาที่
ต่อด้วย
Pink Princess
มาเป็นคริง
ลาย Marble King ดูลาย Marble King หนูนะนี่
เขาเรียกว่าลายลายอะไรนะลายสเตีย
ดูนะ
ลายลูกครัว
โอ
ลายสารพัดลาย
้ ไม่รู้ลายอะไรเลยหลอดใหม่สวยมาก
รอยใหม่สวยมากเลยรอยใหม่ก็สวยนะพี่
หลอดใหม่นี่หนูให้ดูหลอดใหม่ก่อนนะ โอ้ลายกระจายเลยอะ อ่ะเนี่ย
อันนี้ขายอะไรเนี่ยอ่ะ
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะมาเบิ้ลคิง
ส่งฟรี
หกร้อยห้าสิบบาทส่งส่งฟรีจ้ะพี่ลายดีนะอันเนี้ย
ลายดีจริง
หกห้าสูตรรอยใหม่ลายก็สวยสวย มันเป็นพื้นดำพี่อันเนี้ย
อือฮึ
เป็น Marble King พื้นดำ
และอันนี้
อ่ะอันนี้ orange pink ค่ะ
เมื่อกี้ pink นะครับเมื่อกี้ pink อันนี้ orange
<laughs> วันนี้มีวันนี้มีทั้ง pink มีทั้ง orange เลยค่ะมีทั้งสีชมพูสีส้ม อ่ะ
อันนี้
อันนี้ใบใหม่นะ
กำลังมาเลยนะพี่
อันนี้กำลังมาอีกนี่เนี่ยดูลายนะมันพื้นดำๆนะ นี่อันนี้ใบเนี่ยมีเนี่ยอันนี้คือเข้าสีจะเป็นสีส้มนะพี่เป็นเป็นปื้นๆเนี่ย
อันเนี้ย นี่ใบใหม่อ่า
นี่นะคะอันนี้
Orange Princess นะครับผมกระถางนี้เท่าไหร่
แปดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ
แปดร้อยห้าสิบ สวยจริง
Orange Prince อ่ะ
นะฮะ
งัดเอามาขายให้จนหมดบ้าน <laughs>
แล้วก็ ตัวนี้สวยจริงนะ
อันนี้หนูใส่ปุ๋ยอะไรให้ใหม่
ออมทอง
ครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึง เออ อืม ครับ
โรงเรียนหยุดก็จะประมาณนี้นะพี่ๆขออภัยด้วยนะครับผม
<laughs> อันนี้ออมเพชรด่าง
ออมเพชรด่างนะ
อันนี้ห้าร้อยบาทส่งฟรีค่ะไอ้จิมมี่โอ้โห อ่ะ เลื้อยเริ่มเลื้อยเลยนะพี่
ใบหลอดมาแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ด่าง
วันนี้ด่างแบบสุดๆเลย
ด่างด่างสุดๆเขาเรียกด่างสุด
ออมเพชรด่างนานๆจะมีสักทีนะครับผม
ๆอ่า
ทำยากนะ ทำยากเหมือนกันนะครับผมอ่ะ
ปล่อยให้มันเลื้อยสวยอันนี้ด่างดีนะพี่ห้าร้อยบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ ส่งฟรีจ้า
ส่งฟรีห้าร้อยพอ
มีอัลโบใบแข็ง
เขาเรียกอาโบใบแข็งมันแข็งจริงนะพี่
อืมน่าจะเป็นฮอลแลนด์ใบแข็งอะใบมันแข็งจริงเหมือนม่อนมิ้นหนูเลยเนี่ยใบอะ
เออ ใบ
หนูยังงงเลย
ลายเหมือนมอนมินเลยแต่มันไม่ใช่นะพี่มันเป็นใบแข็งแบบนี้
เนี่ยลายเหมือนม่อนมิ้นเลย อ่าจะเป็นอาโบนะจ๊ะ ใบแข็งมาก
<laughs> อันนี้อะไร
อะไรนะ
ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยส่งฟรีนะครับอาโบต้นนี้นะ
ห้าร้อยส่งฟรีนะพี่มาย่อสามใบนะคะ
นะอ่า
ห้าร้อยสามส่งฟรีมันมันด่างสามสี
อือฮึ
ข้างหลังมันข้างหลังมันเป็นด่างแบบนี้ นี่นะสวยนะพี่
เหมือน เหมือนม่อนมิ้นหนูเลยเนี่ยจริง
มองใบมันแข็ง
ตอนแรกหนูยังงงกับแฟนเลยว่างงกับแม่ปอเลยว่า
ว่ามันหลุดมาหรือเปล่าวะ
ม่อนมิ้นเปล่า
<laughs> ไม่ใช่นะ
ม่อนมิ้นเปล่า นึกในใจ
ใบมันแข็ง
อ่ะ
ใบแข็งและหนา
สตรอเบอรี่เช็คยังอยู่นะจ๊ะ
ยังอยู่แต่สวยนะ
ใครที่ชอบความสวยนะไม่ไม่ส่องลองใครเลยนะ
อืมความสวยไม่เป็นสองเลยรอยใหม่จะกลางแล้วนะพี่
อือฮึ
อันนี้หกร้อยบาทส่งฟรี
ส่งฟรีนะยังยืนหยัดนะครับหกร้อยนะเพราะสวยจริงจ้ะหลอดใหม่สวยมะหลอดหนูหนูขายแต่นี้อันนี้ยัง
ยิงอยู่
ใบอ่อนเลยนี่จะแก่แล้วหลอดใหม่มาแล้ว
รอยใหม่มาแล้ว หกร้อยบาทส่งฟรีนะสตรอเบอรี่เชค
นะ ตามหาเจ้าของอยู่นะครับต้นนี้
เนี่ยพี่เอาไปคู่กันสามเซตเลย
โอ้โห
ฟิโลอ่ะสีแจ่มๆทั้งนั้นเลย <laughs>
ทั้งนั้นเลยเซตสามต้นเนี่ยสุดๆวันนี้จัดให้สุดๆเลยนะครับผม
สีแจ่มๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ่ะ
จะขายไหมเนี่ย พาเลโซเราดูหมองไปแล้ว
เจอพิงมีเซต
<laughs> ยกทั้งไอ้นี่เลย
ยกทั้งกระถางเลยพาเลโซสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
ยกทั้งที่รอง พาเลโซสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ เป็นตระกูลฟิโลนะ
อืม
น้ำน้ำกระเจิงเลย เลี้ยงง่ายนะพี่พวกเนี้ย
เจอ เจอทั้ง orange เจอทั้ง pink เนี่ย หมองไปเลยประกายทอง
มองกันไปเลย
โอ้ยหมอง <laughs> พาเลโซบอกหมองเลย อ่ะ
อันนี้ พิงลาวาค่ะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
ขาผม
กูลากลาก
ลากทะลุ
กาบมะพร้าวนี่ลากเร็วมากเลยนะพี่
อืม
สองร้อยห้าสิบ พิงลาวานะ อะไรอีกอ่ะอันนี้ก็อันนี้อันนี้
เพชรเลดี้หยิบมาจากตรงนู้นแหละฟังหนูมา
อ่ะกระถางที่หนึ่งค่ะขายเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบอ่ะร้อยห้าสิบไปกับต้นอื่นนะพี่เพชรเลดี้เป็นตระกูลฟิโลเหมือนกันนะคะ
อืม อือฮึ
ฟิโลเพชรเลดี้นะกระถางที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เนี่ยไม้ยูแสงประมาณนี้ได้พี่ ร้อยห้าสิบกระถางที่สองค่ะอันนี้เลื้อยอันนี้สวยนะฟอร์มสวย
รับคู่ส่งให้ฟรีเลยนะจ๊ะ
อืมซื้อคู่หนูส่งให้ฟรีเลยค่ะ อันนี้ไปใส่หลักแล้วนะพี่
เพนเลดี้
ฟิโลเพลดี้เพลเลดี้ร้อยห้าสิบบาท ไปกับต้นอื่นนะ
อีพีใบพาย
อันนี้ยังอยู่นะพี่สองร้อยห้าสิบมันสวยนะมันด่างดีนะ นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี อีพีใบพาย ขึ้นมั่วอยู่ตรงนี้แหละ
ใบบุญ
ใบบุญมันด่างน้อย
วันนี้หนูแบ่งให้ไปนะครับ
อันนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทพอไปกับต้นอื่นนะพี่
ยังไงดัง
มันด่างน้อย
ด่างประมาณนี้นะ
มันมาจากแม่ด่างเลยแต่มันด่างน้อยเอาไปร้อยห้าสิบบาทพอพี่
เอาไปปลูกได้เล่นนะครับไปดู
อืม
ไม้แปลกๆหน้าบางทีอาจจะหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เปิด
น่าจะเปิดนะฮะพอโตๆแล้วบางทีก็เปิดนะ
เดี๋ยวมันก็เปิด เปิด
อันนี้ไปร้อยแปดสิบบาทไปกับต้นอื่นนะครับ
ร้อยแปดสิบหรือร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้พูดอะไร
ร้อยห้าสิบอืมให้พี่ไปร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบไปกับต้นอื่นนะครับเอาใบบุญต้นนี้นะ
ให้พี่ไปแค่ร้อยห้าสิบ อ่ะ ออมทอง ออมทองกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่สวยๆเลย
ส่งฟรีนะครับ
กระถางที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทกระถางที่สองค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
อืม
สวยๆเลยนะพี่ออมทอง สีทองทองเลยนะ ปวดฟันอีกแล้วแม่ค้า อันนี้เคยขายเท่าไหร่นะ หนูไปขุดเอามาขาย
ร้อยหนึ่งมา
ไตคัลเลอร์กระถางละหนึ่งร้อยบาท
ร้อย ไตคัลเลอร์นะครับผม
อ่า หนึ่งร้อยบาทกระถางที่หนึ่งหนึ่งร้อยบาทกระถางที่สองค่ะ รากมันทะลุแล้วนะพี่ ไตคัลเลอร์กระถางละร้อย
หนูห่างหายจากแซลมอนไม่มีเลยเนาะแซลมอนนะ
แซลมอนยังไม่ได้ตัดเลย
อืม
เคยมีแม่แล้วมันไม่สวยก็เลยไม่ไม่ได้ทำต่อ
แซลมอนสวยมากแล้วพี่ห่างหายไปเลยไม่ได้ตัด อ่ะยังอยู่
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อีพีมาเบิลนะครับ
อีพีมาเบิลแน่นๆเลยนะ
อันนี้แน่นๆอันนู้นนะคือหลักเลยนะสองร้อยแปดสิบส่งฟรี
รากทะลุแล้วเนี่ย
อันนี้ร้อยห้าสิบไปกับต้นอื่นนะครับผม
เออพี่เนี่ยไปจับไปแยกไปแยกปลูกใหม่ได้เลยเนี่ย ร้อยห้าสิบบาท ครูทำไม่ทันแล้วนะพี่พี่เอ้ย
หมด
หมดรู้อันนี้มันวางอยู่ที่พื้นนะพี่ละนั้น ขายให้พี่ไปยังไงดีวะ
ไม่สวย
ฮะไว้ก่อนไง
เคยขายใหญ่กว่านั้นอีก
นะ
อืม
ไว้ก่อน
เอาภูลงยาภูแอปเปิ้ล
หัวแอปเปิ้ลมีสองกระถางนะพี่กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืม
มีสองกระถางนะกระถางละหนึ่งร้อยนะคะ
อือฮึ
ครูลงยาขายพี่กันเท่าไหร่ดีวะอ้วน
<laughs>
มันเป็นยอดเดียวอะพี่ต้องไปใส่หลักให้เข้าไหมอะ
เนาะยังไม่สวยเลยเนาะ
มันเป็นยอดเดียวยอดเลื้อยอะไม่ได้
เผื่อพี่ๆชอบเอาต้นนี้ก่อน เคยขายให้เลย
อันนี้เอาไปเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบแพงไปไหม
เอาไปร้อยยี่สิบพอ
อืม
ตอนนี้ร้อยยี่สิบไปกับต้นอื่นนะครับ
มีการ มีการทำร้อย ร้อยยี่สิบพอ ร้อย
ลองดูนะเผื่อพี่ชอบร้อยยี่สิบพอนะ
ปูลงยาค่ะ
อ่ะเท่ากันเลย
เท่ากันหมด
นี่ก็ร้อยยี่สิบนะจ๊ะนี่ก็เหมือนกัน
อ่ะ อันนี้อะไรสอง
อ่ะ
อันนี้สามเนี่ยเป็นยอดเหมือนกันพี่
สามร้อยยี่สิบนะครับไปกับต้นอื่น
เป็นแบบนี้ร้อยยี่สิบนะปูลงยา
เหมารวมก็ส่งฟรีเลยสามกระถาง
อ่า สามกระถางก็ส่งให้ฟรีนะ
นี่นี่ วันนี้ไม้มีประมาณนี้เอง
อืมมีประมาณนี้เอง
ไม่ค่อยได้ไปไหนนี่นี่ดูบอลมิ้นหนูนะเนี่ยเหมือนเอาโบต้นนั้นเลยนี่นี่มอนมิ้นนะพี่นะ
มันเข้าสี่มิลแล้วอะ
มันเข้าสี่มิลแล้วนะ นี่ เหมือนเอาโบต้นนั้นเลยยังยังยังพูดยังอยู่เลยว่าเฮ้ยมอนมิ้นมันเหมือนเอาโบ
อันนี้มันอกแล้วนะแต่รากมันไอ้นี่แล้วนะพี่
อืมอืม อืมนี่มอนมิ้นนี่
ไม่ค่อยอยากจะยกมาก
ลากก็เต็มนี่ลากนี่นี่นี่ลากนี่แล้ว
ลากลากไอ้นี่แล้วล่ะ
อ่ะถ้าใครชอบนะอะไรแม่
ฮะ มันไม่มีใบหนึ่งอะสิ
<laughs> จะต้องรออีกใบหนึ่ง
ไหนขายโดเดเดเด
อืม
อืม
ต้องรออีกใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวมามาแบ่งปันให้ มอนมิ้น นี่ต้นเล็กนะต้นใหญ่ยังอยู่เลยนะ <laughs> ยังไม่ได้ตัด
ต้นใหญ่หนูยังไม่ได้ตัด
นี่นี่มอนมิ้นจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับจะเริ่มเข้ามิ้น
มันคนละตัวกับต้นใหญ่นะเนี่ย
อืม
อันนี้น่าจะลูกผสมเอกอะไรไม่รู้
อันนี้ตอนแรกจะ จะขาวขาวอย่างนี้เลยนะ
ขาวแล้วมันก็จะเข้าสีอ่า
แล้วก็เข้ามิ้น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 
มันคนละตัวกัน
ตอนแรกหนูยังคิดว่าออโบเลย
ลากมานี่เลยนะเออลากเยอะแล้วพี่ลากเยอะแล้วค่ะ
ลากมาเยอะแล้วอืม โอเคเดี๋ยวรออีกสักใบสองใบเดี๋ยวแบ่งกันนะครับผม
แบ่งเยอะอยู่แบ่งเยอะ
นู่นต้นใหญ่อยู่นู่นยังไม่ได้ตัดเลยตรงนู้น
ยังไม่ได้ตัดเลยแต่รากมันทะลุกระ
อืมหนูล่อลากไปแล้ว
ทะลุกระดองไว้แล้วล่ะ
อ่ะ แม่ใบอยู่นู่น
ใบอยู่นู่นค่ะเดินดีๆ
นี่นะครับ Pink Marble Orange ก็สวยนะปุดสวยนะครับพันเจ็ด ส่งฟรีนะครับทุกต้นนะ
พันเจ็ดทุกราคาพี่บุตรฟูมิ้นค่ะ
ทุกต้นนะสี่ต้นนะ สี่ต้น
รีบเลยนะ
ประกายทองก็พันเจ็ดนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะพี่
อืม กายท้องสวยนะ
พันเจ็ดนะ
ใครชอบไม้มันออก
อืม
กระตุ้งกระติ้งกระตุ้ง
โอเคตรงติงนะฮะ
กระตุ้งกระติ้ง
อ่าแล้วก็มา
โอ้
โชคยังอยู่นะครับ
เอาไปทำแม่พันธุ์ได้สบายเลยพี่ไม่ต้องรอเวลาเลยนะอันเนี้ย
อืม
ไปจับใส่สีได้เลย
ไซส์แม่พันธุ์อย่างเดียวเลย อ่ะ มาช่องทางการติดต่อครับผม
อ่ะ เฟซบุ๊กภาษาไทยนะคะ สุธิดาแก้ววิชิตนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ
ครับเบอร์โทรนี้
โทรมาได้ แอดไลน์มาได้เลยนะพี่จ๋า
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับกดทุกอย่างกดกระดิ่งกดอะไรก็ได้นะหัวใจหัวใจกดได้หมดคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ
<laughs> อืม
แล้วก็ ฝากสวนเพาะรักอยุธยาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วยนะครับ
อืม และขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณพี่ๆทุกท่านนะ
อ่า อ่าแต่
ที่ช่วย อืมอุดหนุนหนูตลอดมา
อุดหนุนหนูนะครับอ่า ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ที่อุดหนุนหนูตลอดมานะครับ
อืม
เมตตาเราสองคนนะ
อืม
ไอ้อ้วนด้วยนะครับ <laughs> เมตตาไอ้อ้วนด้วยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ยังไงยังไม่มีเก็บปลายทางนะ
<laughs> อืม
ขออภัยพี่ๆที่ถามเราด้วยนะทำไมยังไม่ทำนะขออภัยจริงๆนะครับพี่ขออภัยจริงๆนะ ยังทำไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็วันอาสาฬหบูชาพรุ่งนี้เข้าพรรษานะครับเข้าวัดทำบุญก็ขอให้พี่ๆได้บุญกันเยอะๆนะครับ
อืม อืม
นะมีความสุขมากๆนะครับวันเข้าพรรษาหยุดยาวก็ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็นั่งดูคลิปย้อนหลังเราได้นะดูคลิปวันนี้พรุ่งเมื่อวานก็ได้ดูหลายๆคลิปเลยนะดูหลายๆนะดูหลายๆคลิปเลยนะ ฝากคลิปของเราไปด้วยนะครับฝากส่วนพลังอยุธยาไปด้วยนะวันนี้ไปก่อนนะ ติ๊งติ๊งติ๊งอะไรมาไม่รู้ไปแล้ว
อืมอยู่จริงๆอะไรมา
วันนี้ไม้ไม่เยอะนะครับได้มานิดเดียวเองนะ ก็มาแบ่งปันนะครับผมโอเคนะบุตรประกายทอง เสน่ห์จันทร์ประกายทองบุตรสวยมากนะโชคก็สวยนะ
อืม โชว์ก็สวยสวยทุกอย่าง
นี่อันนี้อลังการมากนะสวยมาก
ประกายดาวเนี่ย
อลังการมากนะ
กระถางหน้าสิบนะรอบเนี้ยพี่
สิบสองเท่ากัน
เออสิบสองเท่ากับโชคเราเนี่ยแหละ
โอเคนะครับ ไปแล้วครับขอให้พี่
โชคไซส์แม่พันธุ์ไปผสมพันธุ์ได้เลย
ใช่สิบสอง
อันนี้หนูชอบนะพี่
อืม อ่ะ
ไปเถอะเชื่อน้อง
ไปแล้วนะครับขอให้พี่มีความสุขทุกท่านครับผม
เชื่อน้อง
สวัสดีคร
<laughs> สวัสัดีค่ะ
บ แม่ค้าบอกเชื่ออีกแล้วครับบอกหลอกอย่างงี้
เชื่อเชื่อ เชื่ออีกแล้ว
พี่พีบอกหลอกอีกแล้วเชื่อตลอดสวัสดีครับ
หาต้นไม้มาหลอกล่อ